มีเรื่องที่ชาวเวียดนามพูดถึงคุณภาพชีวิตในประเทศไทยนะครับที่ชมถึงเรื่องการเข้าถึงทางการแพทย์บ้าง การเข้าถึงทางด้านการศึกษาในไทยนะครับ อย่างในด้านการแพทย์นะครับ การเข้าถึงเขาก็บอกว่าถึงขั้นที่เพื่อนบ้านก็ได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนบ้านสามารถเข้าไปใช้บริการได้ด้วย มันเริ่มมาจากการพูดถึงนะครับที่บอกว่าประเทศไทยมีระบบการเข้าถึงการรักษาที่ค่อนข้างดีเลยเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน และสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากกว่าด้วยเมื่อเทียบกับทางฝั่งของเวียดนาม ที่น่าทึ่งยิ่งกว่าก็คือไม่ใช่แค่ผู้คนภายในประเทศที่สามารถเข้าถึงได้ แต่หมายถึงผู้คนจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็ยังสามารถเข้าไปใช้บริการได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งในเรื่องนี้นะครับมีคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเห็น โดยในบางความเห็นนะครับก็บอกว่านั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บางคนไปเป็นแรงงานที่เมืองไทยไปทำงานที่เมืองไทยเพื่อได้รับสิทธิ์ตรงนี้ โดยที่สามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาได้ อย่าว่าแต่เพื่อนบ้านที่มีชายแดนอยู่ใกล้ๆกับไทยเลย คนรุ่นใหม่ในเวียดนามบางคนก็เห็นประโยชน์ถึงด้านนี้นอกจากไปทำงานที่เมืองไทยแล้วจะได้ค่าแรงสูงกว่า แต่มันหมายถึงสิทธิ์เข้าถึงการรักษา ซึ่งนั่นน่ะเป็นส่วนเล็กๆที่สำคัญที่ทำให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าได้ แน่นอนถ้าพูดถึงโรงพยาบาลเอกชนไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดี แต่สำหรับเมืองไทยโรงพยาบาลของรัฐ การได้สิทธิการรักษานั้นเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลย ขณะที่ในบางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจมาตลอดว่าทำไมโรงพยาบาลในไทยถึงมีผู้คนมากมายอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดขนาดนั้น มันเป็นเรื่องของสิทธิการเข้าถึงการรักษานั่นเอง ในก่อนหน้านั้นผมสงสัยมาตลอดว่าโรงพยาบาลบางแห่งมีคนเยอะมากๆพอๆกับในเมืองของเวียดนามที่มีประชากรเยอะๆเลย ซึ่งเวียดนามนั้นพอเข้าใจได้เพราะมีประชากรมีคนเยอะมากๆ โรงพยาบาลจึงไม่เพียงพอ แต่โรงพยาบาลในไทยหลายแห่งก็มีจำนวนคนไข้เข้ารับการรักษาเยอะ ผมเพิ่งมาเห็นในมุมมองที่แตกต่างในเรื่องของสิทธิการเข้าถึง ผมเพิ่งมารู้ด้วยซ้ำว่าแรงงานที่ไปทำงานในไทยพวกเขาก็มีสิทธิ์ตรงนั้นด้วยเหรอเนี่ย โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับนะครับ ก็บอกนะครับว่า ถ้าคุณทำงานในไทยอย่างถูกกฎหมาย มันก็มีความเป็นไปได้นะถ้าคุณไปเป็นแรงงานที่นั่น ก็มีโอกาสที่จะได้รับสิทธิการรักษาที่ถูกต้อง สรุปได้ว่าคุณภาพชีวิตก็แทบจะไม่แตกต่างจากคนไทยที่อยู่ที่นั่นเลย ขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับ ก็เล่าว่าต่อให้คุณไปที่เมืองไทยในฐานะนักท่องเที่ยว หรือในฐานะอะไรก็ตามแต่ไม่ต้องทำงานที่นั่น โดยคุณสามารถเสียค่าใช้จ่ายได้ด้วยตนเอง สิ่งที่ผมเห็นก็คือต่อให้เราชำระค่าใช้จ่ายด้วยตนเอง ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้สูงจนถึงขั้นที่จะทำให้เราหมดตัวได้อะไรขนาดนั้น ค่าใช้จ่ายในการรักษาในโรงพยาบาลรัฐของไทยนั้นอยู่ในระดับที่พอรับได้ ผมก็เลยเริ่มเข้าใจเหตุผลว่าทำไมผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้านเอง ถึงเข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาลของไทยกันมาก สามารถคาดหวังได้ในเรื่องของการเข้าถึง และก็การบริการและมาตรฐานทางการแพทย์ที่ดี แต่พอมาเห็นที่เวียดนามก็มีความรู้สึกว่าแค่เฉพาะผู้คนในประเทศมันก็ไม่เพียงพอแล้ว แต่เมืองไทยสามารถขยายออกไปด้วยการรับผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้านได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่สังเกตเห็นระหว่างเดินทางผ่านชายแดนไปตามเมืองต่างๆ ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วสำหรับประเทศที่มีการพัฒนาทางการแพทย์ที่สูงกว่า มันมักจะเป็นแบบนั้นกับประเทศที่มีพรมแดนติดกัน ประเทศไหนที่สามารถให้การเข้าถึงทางการแพทย์ได้ดี มันก็มีแนวโน้มว่าคนที่อยู่ในแถบประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียง และเดินทางไม่ได้ห่างไกลกันมากนัก พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้ารับการรักษาของอีกประเทศได้ เพียงแต่ค่าใช้จ่ายถ้าไม่ได้มีสิทธิ์ในการรักษาก็อาจจะต้อง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองก็เท่านั้น แต่สิ่งที่ผมชอบเมืองไทยมากกว่าเรื่องของการเข้าถึงอะไรพวกนี้ก็คือจำนวนโรงพยาบาลที่มีอยู่เยอะมากๆ ที่ผมหมายถึงก็คือแม้แต่ในเมืองที่มีประชากรน้อยลงมา ก็ยังมีโรงพยาบาลให้เห็นอยู่แม้กระทั่งในเกาะต่างๆก็ด้วยเช่นกัน มันน่าทึ่งมากๆที่แม้แต่เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ ก็ยังมีโรงพยาบาลให้เห็นด้วยซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก ผมเคยไปเที่ยวในเกาะทางตอนใต้ของไทย ก็พบว่าในเกาะเล็กๆที่แทบจะดูเหมือนห่างไกลจากสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ แต่พวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเกาะแห่งนั้น หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่อยู่ในเกาะแห่งนั้นก็มีด้วยเช่นกัน ยิ่งถ้าพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการท่องเที่ยวในด้านของที่พักยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ไฟฟ้ามีการเข้าถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้แม้จะเป็นเกาะที่อยู่ไกลจากแผ่นดินใหญ่มากๆ การใช้ชีวิตมันก็แทบจะไม่แตกต่างจากการอยู่บนแผ่นดินใหญ่ตามปกติเลย โครงสร้างพื้นฐานความสะดวกสบายค่อนข้างจะมีครบ ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า โรงพยาบาลที่อยู่บนเกาะที่คุณหมายถึงไม่น่าจะใช่โรงพยาบาลขนาดใหญ่นะ แต่นั่นน่าจะเป็นโรงพยาบาลในชุมชน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าโรงพยาบาลได้หรือไม่ มันเล็กมากๆ และผมไม่แน่ใจว่ามีแพทย์ประจำอยู่ที่นั่นหรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่ผมเจอนะ ซึ่งคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับเข้ามาบอกว่า แต่สิ่งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า คนไทยหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวเอง ก็สามารถเข้าถึงการรักษาได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในประเทศไทย อย่างน้อยๆก็มีจุดที่เชื่อมต่อกับการรักษา พวกเขาอาจจะส่งการรักษาไปที่แผ่นดินใหญ่ หากอาการนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่สามารถแก้ไขได้จริงๆ แต่ถึงกระนั้นผมก็คิดว่านั่นเป็นการเข้าถึงที่มีมากกว่า ผมเคยเดินทางไปเกาะในฟิลิปปินส์ เราอยู่ห่างไกลจากการเข้าถึงการรักษามาก ผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเราประสบอุบัติเหตุอยู่ที่เกาะที่ไหนสักแห่งในฟิลิปปินส์ เราต้องใช้เวลาเดินทางกันนานมากๆเลยนะเพื่อจะเข้าถึงการรักษา แต่อย่างน้อยๆที่นั่นในเมืองไทยเกาะต่างๆ ก็ยังมีทุกอย่างไว้อย่างครบครัน ขณะที่บางความเห็นครับก็บอกครับว่า แต่ถ้าเป็นเกาะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลยนะ นั่นคือสิ่งที่ผมเจอในประเทศไทยเมื่อเดินทางไปที่เกาะสมุย ที่นั่นน่ะมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่แทบไม่ต่างจากเมืองอื่นๆเลย แต่ขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเรามาอยู่เกาะที่อยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่มาก ขณะที่คอมเมนต์สั้นๆนะครับก็มีคนบอกว่า พวกเขาให้สิทธิ์การรักษากับแรงงานจากประเทศในแถบเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งนั่นน่ะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม มันแสดงออกว่าทุกอย่างยังเพียงพอต่อทุกคน แต่ความเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับก็บอกว่า เอาจริงการเข้าถึงการรักษาเนี่ยมันก็ได้เพียงพอต่อทุกคนอะไรขนาดนั้น ผมคิดว่าตัวงานของคนที่อยู่ในระบบนี้อาจจะหนักจนเกินไปซะด้วยซ้ำ ในทางกลับกันเรื่องนี้เองมันน่าจะมีสองมุมนะ การเข้าถึงการรักษาในประเทศอาจจะดีกว่านี้ก็เป็นได้ ถ้าพวกเขาให้เฉพาะคนในท้องถิ่นเท่านั้น แต่ในไทยนะมีต่างชาติเข้าไปอยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มันเท่ากับว่าแม้แต่โรงพยาบาลเองก็ให้บริการให้การเข้าถึงการรักษากับคนที่มาจากที่อื่นๆด้วย ในมุมกลับกันต้องเข้าใจนะว่าเมืองไทยไม่ได้เหมือนประเทศอื่นๆ พวกเขาพัฒนาไปสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวไปแล้ว นอกจากแรงงานจากในแถบเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานอย่างมากมายหลากหลาย ยังมีนักท่องเที่ยวอีกจำนวนมากด้วย หลายสิบล้านคนที่เข้ามาในไทย ถ้าเป็นเช่นนั้นมันคงดูเหนื่อยมากๆสำหรับตัวระบบที่เกิดขึ้นในไทย ซึ่งในความเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่า ถ้าสำหรับนักท่องเที่ยวในไทยผมสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ถ้าไปในฐานะนักท่องเที่ยว หลายๆคนจะซื้อประกันการเดินทาง ตอนที่ผมไปไทยผมก็ซื้อประกันการเดินทางด้วยเช่นกัน นั่นแปลว่าพวกเขาน่าจะได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนมากกว่าที่จะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะ ดังนั้นในกลุ่มของนักท่องเที่ยว น่าจะไปในทิศทางของการเข้ารับการรักษาในภาคของเอกชนมากกว่า เพราะฉะนั้นสามารถตัดส่วนนี้ออกไปได้เลย และผมมองว่านักท่องเที่ยวยินดีที่จะจ่ายกับโรงพยาบาลเอกชนในไทยซะด้วยซ้ำ โดยเฉพาะจากผู้คนประเทศที่มาจากค่าเงินที่สูงกว่า พวกเขามักจะมองว่าการบริการของโรงพยาบาลเอกชนในไทยนั้นเป็นมาตรฐานที่ดี และพวกเขายินดีที่จะจ่ายให้กับที่นั่น ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนครับก็ให้ความเห็นว่า ส่วนตัวผมยังรู้สึกว่าประเทศในแถบนี้ ยังคงมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์อยู่ แต่ประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าพวกเขาทำได้ดีที่สุดก็เท่านั้น ในเวียดนามก็ยังไม่เพียงพอ โรงพยาบาลหลายแห่งนั้นยังมีคนไข้ล้นกันอยู่เต็มไปหมดเลย ประชากรที่เยอะนั้นทำให้เวียดนามไม่มีทางที่จะเพียงพอได้ง่ายๆกับในส่วนนี้ แต่สำหรับเมืองไทยเองพวกเขาก็น่าจะไม่เพียงพอด้วยเช่นกัน ความขาดแคลนทางการแพทย์ยังคงมีอยู่ แต่ด้วยศักยภาพที่มีให้เห็น มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเอง ชาวกัมพูชาเองมารักษาได้ด้วย ซึ่งพอไปเทียบกันแล้ว พวกเขามีมาตรฐานที่ดีกว่าเท่านั้น คนไข้เองก็ไว้วางใจที่จะรักษาที่เมืองไทย คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า คนที่ไปทำงานที่เมืองไทยมีจำนวนไม่น้อยเลย ดังนั้นพวกเขาได้รับสิทธิ์ในการรักษาฟรีด้วย และหลายๆคนที่ผมรู้จัก พวกเขาถ้าได้สิทธิ์แล้วก็แทบจะไม่อยากกลับไปรักษาที่ประเทศบ้านเกิดเลย การไปรักษาตามโรงพยาบาลเล็กๆลงมาในไทย ก็ยังเป็นมาตรฐานที่ดีและก็มั่นใจในการรักษาได้มากกว่า เป็นใครจะไม่เอากันล่ะ ผมมีความรู้สึกว่าทางด้านของการแพทย์ของไทย ณ ตอนนี้น่าจะเข้าใกล้กับมาเลเซียมากขึ้นแล้ว และขณะที่มาเลเซียเองก็เข้าใกล้กับสิงคโปร์มากขึ้นด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับก็ให้ความเห็นว่า ทางด้านของการแพทย์ของไทยเริ่มจะใกล้เคียงสิงคโปร์แล้ว พวกเขาเป็นแถวหน้าของภูมิภาคแห่งนี้ ถ้าไม่เชื่อดูได้จากภาคของการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ นั่นเป็นส่วนที่ประสบความสำเร็จมากๆของไทย โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นั่นเป็นกลุ่มของคนที่มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่ารักษาได้ด้วยตนเอง และพวกเขาใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนของไทยนั้นค่อนข้างขึ้นชื่อ นอกจากมาตรฐานทางการรักษาแล้ว ยังมีมาตรฐานทางด้านการบริการที่สูงมากกว่าโรงพยาบาลไหนๆบนโลกนี้ด้วย ดังนั้นเราจะได้เห็นคนที่ร่ำรวยจากประเทศต่างๆ หรือมีเงินขึ้นมาหน่อย พวกเขาจะได้ใช้บริการในส่วนนี้ แต่สำหรับคนทั่วๆไปที่อยู่ในแถบเพื่อนบ้าน เต็มที่พวกเขาอาจจะทำงานในไทย และก็ได้ใช้สิทธิ์ในการรักษา พวกเขาจึงเข้ารับการรักษาที่เมืองไทย แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาอยู่ในแถบเพื่อนบ้าน แต่พวกเขาไม่ได้มีสิทธิ์นั้น ผมเห็นว่าคนกลุ่มนี้ก็ยินดีที่จะจ่ายให้กับการข้ามไปรักษาที่เมืองไทย ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกว่าถ้าเวียดนามอยู่ใกล้ไทยมากกว่านี้ เวียดนามก็คงจะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน เราคงไม่ต้องมาทนรอคิวที่ยาวมากๆในการเข้ารับการรักษาในเวียดนาม หรือว่าต้องทนรอกับเวลาที่มันล่าช้าจนเกินไปในการเข้ารับการรักษา เนื่องจากโรงพยาบาลแต่ละแห่งนั้นก็มีจำนวนคนที่เยอะมากๆที่รอคอยอยู่ ดังนั้นการยอมจ่ายเงินข้ามไปรักษาที่เมืองไทยเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่พอจะยอมจ่ายได้ นอกจากนั้นแล้วผมได้ยินมาว่าในไทยนั้นมีทางเลือกในการรักษามากมายที่ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนเสมอไป เราสามารถเข้าไปที่คลินิกมากมายนับไม่ถ้วนที่สามารถให้การรักษากับเราได้ โดยถ้าหากอาการไม่หนักมาก เราจะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว และก็หายกลับมาเป็นปกติดี ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับ ก็มองในมุมมองของความเป็นมิตรของไทยนะครับ ซึ่งคนนี้ก็ให้ความเห็นนะครับว่า ถ้ามองดูดีๆมันเหมือนเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตรของไทยที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้านอยู่นะ คือพวกเขามีสิทธิ์ที่จะให้บริการหรือไม่ให้ก็ได้ตามสิ่งที่กำหนดเอาไว้ แต่สิ่งที่เป็นอยู่มันแสดงให้เห็นว่า ต่อให้คุณไปทำงานที่เมืองไทยเข้าไปทำงานที่เมืองไทย คุณได้รับสิทธิ์การรักษาได้รับสิทธิ์ต่างๆแทบไม่ต่างจากแรงงานที่ทำงานในประเทศไทยเลยนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับและไทยก็มอบสิ่งนี้ให้กับคุณเวลาที่คุณเข้าไปที่เมืองไทยในฐานะคนที่เข้าไปทำงานหรือต่อให้ไม่ได้ทำงานคุณก็ยังสามารถเข้ามาใช้บริการสิ่งต่างๆที่เมืองไทยได้อยู่โดยที่ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นคนไทยเท่านั้นที่จะใช้บริการได้อย่างเดียวนั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่า คุณต้องมองดูที่เวียดนามด้วยนะเวียดนามก็ทำแบบนี้ด้วยเช่นกันแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอ ต่อเพื่อนบ้านมากนักนะสิเพราะคนในเวียดนามก็เยอะอยู่แล้วดังนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นมิตรหรือไม่เป็นมิตรอะไรอย่างนั้นหรอกมันเป็นความพร้อมที่มากกว่าสำหรับผมมองว่าการเข้าถึงการรักษาในไทยค่อนข้างจะมีศักยภาพมากกว่าในเวียดนามมากแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูเวียดนามที่เติบโตมากกว่านี้ถ้าการเติบโตเศรษฐกิจสูงขึ้นมันน่าจะเพียงพอต่อชาวเวียดนามทุกคนแล้วก็น่าจะเพียงพอต่อเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงด้วย ขณะที่คอมเมนต์ของอีกคนนะครับก็บอกว่า แบบนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงก็จะได้รับประโยชน์จากทั้งสองประเทศที่มีการพัฒนามากๆนะสิพวกเขาไม่ต้องไปต่อยอดโรงพยาบาลการเข้าถึงอะไรต่างๆเพิ่มเองเลยรอให้สองประเทศนี้พัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าไปเป็นแรงงานในไทยแล้วใช้สิทธิ์ได้นั่นคือสิ่งที่ดีอยู่และไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ควรจะได้รับแบบนั้น อันที่จริงแรงงานตามกฎหมายไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะพวกเขามีสิทธิ์ที่ประเทศนั้นมีให้โดยพื้นฐานอยู่แล้วซึ่งในไทยถือว่าให้มาอย่างคุ้มค่ามากๆ แต่สำหรับคนที่เสียเงินและใช้บริการเอง สักวันหนึ่งการที่ประเทศหนึ่งพัฒนาไปไกลมากกว่าแล้วก็เติบโตทางด้านเศรษฐกิจมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นแปลว่าค่าใช้จ่ายค่ารักษามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆและมันอาจจะเกินกำลังกับพวกเขาในที่สุด คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าแต่ถ้าหากมองในมิติของความสัมพันธ์เนี่ยไทยนี่ถือว่าให้การช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านไม่น้อยเลยนะคุณลองนึกภาพตามว่ามาตรฐานของโรงพยาบาลไทยไปถึงจุดไหนแม้ว่าเพื่อนบ้านจะตามไม่ทันในส่วนนี้แต่พวกเขาก็ให้การช่วยเหลือด้วยการที่ผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้านก็สามารถใช้บริการได้พวกเขายินดีที่จะให้บริการประชาชนในประเทศที่อยู่ข้างเคียงด้วยนั่นเป็นส่วนที่ต้องชื่นชมและผมมองว่ามันดีมากๆมันดีต่อความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและคนไทยก็มีลักษณะนิสัยที่ดูแบ่งปันอยู่แล้วจากประสบการณ์ที่ผมได้คุยกับคนไทยนะคนไทยชอบช่วยเหลือและแบ่งปันเพื่อนๆมากๆพอเป็นในสเกลระดับประเทศพวกเขาก็ยินดีให้บริการผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้านด้วย ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกครับว่า การให้บริการผู้คนจากแถบเพื่อนบ้าน ถ้ามองในอีกมุมนึงนั่นเป็นส่วนที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับบริการในแต่ละแขนงไม่น้อยนะ ไม่ใช่มีแค่เรื่องของการแพทย์อย่างเดียว ยังมีบริการในส่วนอื่นที่คนไทยก็ยินดีมากๆเลยที่กลุ่มลูกค้าเป็นผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้าน คุณลองนึกดูแล้วกันว่าการที่ใครสักคนเดินทางออกไปประเทศเพื่อนบ้านได้บ่อยๆ ออกไปประเทศอื่นได้บ่อยๆ พวกเขามีกำลังซื้อในระดับหนึ่ง พวกเขาไม่ใช่คนที่มีเงินน้อยมากๆ ถึงขั้นไม่มีเงินเหลืออะไรเลย พวกเขามีเงิน ดังนั้นนั่นก็เป็นแหล่งรายได้ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวระบบได้ด้วยเช่นกัน ที่ผมหมายถึงไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษา แต่เป็นบริการอื่นๆที่มีอยู่ในแถบชายแดนด้วย ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่า โรงพยาบาลตามแนวชายแดน ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆ ถ้าเป็นมิตรต่อกันนะนะ ก็ให้บริการต่อกันได้อยู่แล้ว พวกเขาไม่ได้เลือกหรอกว่าจะต้องเป็นคนที่ไหน แค่ต้องชำระค่ารักษาพยาบาลได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ถ้าไม่มีสิทธิ์ในการรักษา ก็ต้องชำระค่ารักษาด้วยตนเอง นั่นเป็นมาตรฐานในแบบที่มันเกิดขึ้นหลายๆประเทศทั่วโลก มาเห็นความแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมีความรู้สึกว่าไทยค่อนข้างช่วยเหลือเพื่อนบ้านเยอะ นั่นเป็นเพราะว่าไทยมีการพัฒนาในระดับที่ทิ้งห่างเพื่อนบ้านออกไปมาก การเข้าถึงทางการแพทย์โดยพื้นฐานก็ดีกว่าด้วย ไทยก็เลยดูช่วยเหลือเพื่อนบ้านได้ด้วยในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นประเทศที่มีความเจริญใกล้เคียงกันมากขึ้น ทางด้านของการแพทย์ค่อนข้างจะ support ต่อกันไม่น้อยเลย ดังที่เราจะเห็นในทางฝั่งไทยกับมาเลเซีย ไทยกับมาเลเซีย มาเลเซียมีการแพทย์ที่ดีกว่าในระดับหนึ่ง แต่ไทยเองก็ไม่ได้น้อยหน้า ดังนั้นถ้าสองประเทศที่อยู่ติดกันมีการแพทย์ที่ดี มันก็จะช่วยส่งเสริมกันได้มากกว่า สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะครับ สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ